อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าถ้าทานไวน์วันละ หนึ่งถึงสอง แก้วจะได้ข้อดีในส่วนไหน ย้ำเลยนะคะว่าข้อดีของไวน์มาจากการที่เอาองุ่นมาหมักกับยีสต์ ยีสต์ก็เปลี่ยนจากน้ำตาลไปเป็นแอลกอฮอล์ เพราะฉะนั้นหลักที่สำคัญและสารต้านอนุมูลอิสระก็มาจากเมล็ดองุ่น เปลือกองุ่น และก็ผลองุ่นนั่นเองค่ะ ไวน์แดงก็เลยเป็นที่มาว่ามีสารต้านอนุมูลอิสระมากกว่าไวน์ขาว เพราะว่าจะใช้ส่วนของเปลือกและก็คั่วเพิ่มเข้ามาด้วย และอีกอย่างหนึ่งไวน์แดงเขาถูกหมักที่อุณหภูมิสูง เพื่อที่จะสกัดเอาสีกลิ่นและก็รสฝาดของแทนนินออกมาด้วย สารต้านอนุมูลอิสระเขาก็เลยสูงกว่าไวน์ขาวถึง สิบ เท่าเลยค่ะ อย่างที่บอกนะคะ จริงๆก็ไม่ต้องดื่มไวน์ก็กินองุ่นหรือว่าสารสกัดจากเมล็ดองุ่นก็ได้ประโยชน์เหมือนกันค่ะ สารต้านอนุมูลอิสระเจ๋งๆในองุ่นเลยก็คือ resveratrol piceatannol anthocyanin quercetin พวกนี้จะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ชะลอความเสื่อมของเซลล์ ต้านการอักเสบ ทำให้ผิวพรรณอ่อนเยาว์ ช่วยลดการอักเสบของเลือด ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดในสมอง ลดความเสี่ยงในการเกิดอัลไซเมอร์ ลดระดับน้ำตาลในเลือด ลดระดับไขมันเลวในเลือด เช่น แอล ดี แอล แล้วก็คอเลสเตอรอล โดยเฉพาะ resveratrol มีคุณสมบัติในการกระตุ้นยีน เซอร์ทวิน ทู ทำให้เซลล์ร่างกายเกิดการซ่อมแซมตัวเอง และช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งได้ด้วยค่ะ และก็มีสารกลุ่ม โอ พี ซี หรือว่า Oligomeric Proanthocyanidin เป็นเหมือนสารกันแดดธรรมชาติ เพราะว่าช่วยลดเซลล์ที่ถูกทำลายจากรังสี ยู วี ได้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ปริมาณที่แนะนำก็คือผู้ชายไม่ควรเกิน สอง ดื่มมาตรฐาน ส่วนผู้หญิงไม่ควรเกิน หนึ่ง ดื่มมาตรฐานค่ะ ส่วนใครที่อยากให้อธิบายว่าดื่มมาตรฐานเป็นยังไงขี้เกียจย้อนกลับไปดูคลิปแล้ว เดี๋ยวออยบอกให้ค่ะ หนึ่งหน่วยมาตรฐานก็คือปริมาณที่ตับสามารถขจัดแอลกอฮอล์ สิบ กรัมออกได้ภายในเวลา หนึ่ง ชั่วโมง ซึ่งแต่ละประเภทของแอลกอฮอล์ก็เลยไม่เท่ากันค่ะ เช่นเบียร์มีแอลกอฮอล์ ห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งดื่มมาตรฐานเท่ากับ สามร้อยหกสิบ มิลลิลิตร หรือว่า หนึ่ง กระป๋องเล็ก ส่วนวอดก้า วิสกี้ หรือว่าเหล้านะคะ ก็จะมีแอลกอฮอล์อยู่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น หนึ่ง ดื่มมาตรฐานจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า มิลลิลิตร หรือว่า สาม ฝาเล็กๆ นั่นเองนะคะ และสุดท้ายเลยก็คือไวน์ที่มีแอลกอฮอล์อยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งดื่มมาตรฐานจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร หรือว่า หนึ่ง แก้วไวน์นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นก็ไม่แนะนำให้ดื่มไวน์สำหรับผู้ชายไม่ควรเกินวันละ สาม แก้ว หรือว่าผู้หญิงถ้าเกินวันละ หนึ่ง แก้วครึ่งเนี่ยจะมีความเสี่ยงในการเป็นโรคตับแข็งได้ด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยดื่มไม่ขับและไม่ควรดื่มบ่อย ดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วยการออกกำลังกายอย่างน้อย สามสิบ นาทีสัปดาห์ละ สาม วัน หรือว่าการทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่ และถ้าใครอยากได้ประโยชน์จากองุ่น ก็สามารถทานเป็นสารสกัดจากเมล็ดองุ่น หรือว่าทานองุ่นสดๆทั้งผลไปเลยก็ได้นะคะ